พรุ่งนี้เข้ามารับตีสี่นะคะ
ใช่จ้ะ
วันนี้ทีมงานเขาโทรมา
ใช่จ้ะ
แล้วบอกว่าอย่าลืมเอาชุดชั้นในไปด้วย
จ้ะ
อะไร
ไลฟ์เลยทีเดียวว่าอย่าลืมชุดชั้นในไปด้วย
เพราะว่ามีซีนเปียกน้ำไง
จ้ะจ้ะ
จะต้องเปลี่ยน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีชั้นในเปลี่ยน
ค่ะค่ะ
เผื่อจะเปียกน้ำ
ค่ะ ละครสนุกไหมจ๊ะ
ดูหน้าดิ
สนุกใช่ไหมล่ะ อืมเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเอาหมอนขึ้นให้น้องหน่อยเดี๋ยวน้องนั่งไม่ได้ ก็เป็นห่วงหมอนนั่นแหละรักหมอนนั่นแหละ
พูดละ พูดอะไรไปวะ
ตบให้ไหม อืมถุงนี้มันใช่มากเลยมันรวมทุกอย่างที่ชอบไว้ในถุงนี้เลยอะจริงๆอะไร
มันดี
หัวเราะนี่คืออะไรหัวเราะหัวเราะละคร
หัวเราะจริง
ไม่ใช่ละครฉันด้วยหัวเราะซีรีส์อยู่ ทุกคน เล่มนี้มันดีจริงไอ้ยไม่เล่มนี้อะไรถุงนี้
ๆเรื่องนี้
ถุงนี้มัน
ส่งนี้มันดี
ถุงนี้มันอร่อยอ่ะ ไม่เอาอย่าไปชูให้เขาอย่างนั้นว่าเราชอบกินอะไรชู ชูบอกว่าอย่าชูไงว่าเราชอบกินถุงนี้กันมาก
มีพิรุธเหรอ
ฮะ
มีพิรุธเหรอ
แล้วแกดูดินี่ฉันไม่มีพิรุธเลยเนี่ยเราอย่าไปโชว์สิว่าเราชอบกินถุงนี้กันน่ะอย่าไปโชว์
เฮ้ย ตามมีพิรุธปะ
หืมมีปะ
ทำไมนะ
ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ ทุกคนชอบละครไหมคะ
สนุก
สนุกเนอะสนุกมากปะ ดูอะไรอยู่เนี่ยนี่ปมรักใช่ไหมทำไมฉันสวยขนาดนี้เนี่ย ฉันสวยมากๆเลยนะเนี่ยอยู่ดีก็ผมยาวสวยได้ขนาดนี้เลยบ้าจริงเชียว
ไม่ดูตลับกันไง
ถุย ก่อนที่จะเปิดไลฟ์นี่ตาไม่มองข้างบนเลยชอบละครไหมคะทุกคนคะ เป็นการเปิดเรื่องที่ใจร้ายมากเลยเนอะคิดเหมือนกันไหม นี่ตกใจมากนะ จริง เวฟค่ะทุกคนเวฟค่ะเวฟ ดีใจมากเสร็จงานเร็วได้กลับมาทันดูด้วย เย้ขอบคุณที่ชอบนะคะ แล้วขำมากฉากที่แบบดิวเดินเข้ามาผลักอะ แล้วที่แบบไปเจอคอมเมนต์อะที่บอกว่าแบบ เดี๋ยวอะไรนะวอนเจอหมีลุมกัดมั่ง ดีนะเจอน้องฟ้าถ้าเจอแม่ตรูโดนต่อยไปแล้วอันนี้ชอบมากโดนต่อยแน่นอนจริงๆ <laughs> ขอบคุณนะดีใจจังเลยที่ทุกคนชอบนะคะดีใจมาก บทนี้ไม่ง่ายเลยนะคะ <laughs> โอ้นี่ไม่ได้ไลฟ์มานานพอสมควร ทุกคน รวมตัวกันมาน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะดีใจจังที่ชอบละครนะคะ เฮ้ยพี่หุยสวัสดีค่ะ พี่หุยต้องดูนะ เรื่องนี้เชียร์เล่นเป็นคนอ่อนโยนนะพี่หุย
อ๋อไม่น่าละยาก
อะไรติดผมมาน้องคะ น้องจ๋าเอาหัวมาสิอะไรติดหัว ดูสิ่งที่ชูมันทำนะคะ
<laughs>
จะเอาไปบี้หน้าหมาม้าแกคอยดูกินเข้าไป นิสัยเหมือนกันไม่มีผิด คายของกินใส่มือคนอื่นเนี่ย แล้วไม่ถามคนอื่นด้วยนะ
พูดมากหุบปากไป
ชุดมึงป้อนเหรอ
พูดมาก พูดมาก
นี่ใช่ไหมมือที่แก
อะไร อ้าว
เลียไง
อี น่ากลัว
แกยังรับไม่ได้เลยทุเรศ
อ่ะที่คาดผมน่ารัก
น่ารักไหม
เออน่ารักเลย
วันนี้เขาแต่งเขามี reference ไป ทู เอ็น อี วัน นะบอกว่า
อืมเป็นซาลาร่า
อืม แต่ทำแบบซันดาร่าไม่ได้ไงเพราะซันดาร่าแบบผมเงี้ย ผมทรงเนี้ยจำได้ปะ
อืม
ทำไม่ได้ทำแบบซันดาร่าไม่ได้
นี่ธีมอะไรเนี่ย
ธีม blue jeans blue jeans ชอบลุคนี้เหรอขอบคุณ น่ารักเหรอ เย่ อุ้ยจะมาแล้วจะมาแล้วทุกคนไปดูละครกันไหมคะ เอายังไม่มา <laughs> แซลมอน
แซลมอน แซลมอนอยู่ไหน
ว้าว
เรื่องนี้จะดราม่ากันดีมาก แล้วก็จะ
อะ
จะสงสัยกันมากว่าใครเป็นคนฆ่าเตชิตนะคะ
จังหวะนี้ยังต้องรอ
ไม่น่าจะนอมาร้องเพลงอ่ะจริงๆแล้ว
ไม่เสียงอ่ะ
<laughs> งิ้วไงงิ้วมีงิ้ว โอ๊ยทำไมคอมเมนต์มันไปเร็วจังเลยอ่านไม่ทัน โฆษณานานมากค่ะละครดีก็งี้เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วดูกัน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 
มาแล้ว อันนี้คือหน้าต่างคนอยากดู
ดูกันดู นี่นี่นี่โอ้สนุกมากหมอนบอกละครสนุกมากเลย หนุกมาก ฟ้าสวยมากเตชิตเตชินน่าสนใจมากดีมากสนุกมาก
หมอน หมอน
แกอย่าไปยุ่งมันอย่างนั้นแกไม่ให้มันกินอุ้ยดาราเดลี่สวัสดีค่ะ
หมอนกินไม่ได้
ขอบคุณดาราเดลี่ที่เขียนข่าวด้วยนะคะแอบเห็นอยู่นะคะ
บ้านนี้อีกแล้ว
น่ารักมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
บ้านนี้ถ่ายประมาณแปดสิบเรื่อง
นี่โอ้โหจังหวะแม่หันเปิดตัวก็ต้องมีสโลนะจ๊ะสวยนะจ๊ะเป็นเล่น
ก็คือแม่สโลเองไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์
ชุดเร็วมาก
แม่ก็แบบ
ดูกันดูละครดูละคร
เมื่อวานเจอป้าจุกด้วย
เจอป้าจุก แล้ว เห็นเจอเยอะเลยนี่เจอป้าต๋อมด้วยนี่
ใช่เจอป้าต่อมกับพี่หน่องด้วย
แล้วทำไมไม่ไปถ่ายบูชาเม่ให้ฉัน
หาไม่เจอ
ทำไมไม่ไปถ่ายชาเม่ให้ฉัน
พี่แอลลี่บอกว่า
ฮะ
พี่แอลลี่บอกว่าถามป้าที่ว่าอยู่ไหนเดินหาทั่วแล้วหาไม่เจอ
ว้ายทำไมไม่ไปถ่ายวิ
เดินหาแล้วหาไม่เจอ
ปะโถไว้
ช่วยกันหาแล้วพี่พี่แอลลี่ก็หาไม่เจอ
อุ๊ยคุณเล็กสองศูนย์สี่หนึ่ง Happy Birthday นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะขอให้ชาเม่จงเจริญ เกี่ยวปะวะ
หาไม่เจอ
ไม่เกี่ยว
หาแล้วพยายามแล้ว
Birthday ค่ะ ดูละครเร็วดูละคร
แล้วแต่เขาทำไอ้นี่ดีนะ
ทำอะไรดี
ฉากแบบฉากคู่ที่เป็นแฝดยืนด้วยกันทำเนียนอ่ะ
ดี พี่ดิวเล่นเนียนด้วย พี่ดิวเล่นดีมาก เล่นดีจริง
เล่น character ดูชัดเจนแตก
ชัด
จริง
ต่าง
ก็คนละคน
จริงคนน้องนี่เป็นมิสเตอร์บีนนะคะดูดีๆจะมีทรงความเป็นมิสเตอร์บีนอยู่ จริง
ก็คืออุ้มตุ๊กตาหมี
อืมถ้ามีตุ๊กตาหมีคือมิสเตอร์บีนเลย เมาเมาพี่ดิว ช่องไหนนะคะออนช่องยี่สิบเจ็ดค่ะช่องแปดค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
อืมคนมาดูเป็นพันเลย
กดยี่สิบเจ็ด
ช่องเจ็ดเอ้ยช่องเจ็ด
ช่องแปด
คิดถึงช่องเจ็ดไง
ช่องแปดจ้า ช่องแปดเลขอะไรยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ดูกัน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  แม่จ๋ารอวีออยเฮ้ยแต่วีออยดีจริงอ่ะเพราะจริงๆช่วงนี้นอนน้อยมากจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามากแบบ
ป้าตุ้ม
แต่มัน
ตีสี่ค่ะตีสี่
ตีสี่ไม่ใช่จื่นจ้ะตีสี่ออกจากบ้านจ้า
รถมารับตีสี่
รู้ป่าวว่าอะไรอร่อยสุด
โหดมากอะไรคะ ใช่ดูดเข้าไปสิจ๊ะ เหลือไหมพี่มามาให้พี่ดูดสิจ๊ะหนูจ๊ะมามาให้พี่ดูดนิ้วหน่อย
<laughs> กลัว
อุ้ย ไปนอนเดี๋ยวค่อยนอนแป๊บนึงดูละครก่อนอยากดูละคร
ผมคุณจุ๋มสวยจัง
อันนี้หน้าหน้ามันหรือหน้าดิวอี้อ่ะ
เดี๋ยวเอง
เฮ้ยปากเป็นไร
เดี๋ยวไง
ปากเป็นไร
เดี๋ยว
กินขนมไหมครับ
เดี๋ยว ไม่ได้ชอบกินเลยเนาะไม่ได้บอกใครว่าชอบกินใช่ไหม
ขนมยั่วๆจ้า
เดี๋ยวก็ได้มาเป็นลัง
เออไม่โอเคอะ
ชอบผมทรงนี้จริงเหรอคะ ชอบเหมือนกัน ถ่ายละครตีสี่ใช่ต้องออกไปถ่ายละครต่างจังหวัดค่ะ โหดร้ายมากๆยันเที่ยงคืนจ้ะ
คืนพรุ่งนี้เหรอ แล้ววันจันทร์ก็ยังต้องกองอีกนะ
วันจันทร์ก็หกโมงเช้าจ้ะ
แต่ยังดีไม่กี่คิว
เพื่ อน เพื่อน
ไม่เป็นไร
เอาเพื่อนมาไงเลยคุยกับเพื่อนวันวายไปถึงในละครหรืออะไรเพื่อน ถ้าตรงเนี้ย พี่เชียร์อาบน้ำยังดูจากสภาพพี่อาบน้ำแล้วเหรอจ๊ะ จริงเหรอ
อันนี้คือก่อนนอนลุกก่อนนอน
นี่ชุดนอนนะนี่ชุดนอนเออเนี่ยอาบน้ำแล้วนะ พันห้าโอ้ยขอบคุณพันห้าค่ะ เนี่ยดูละครกันดูละคร ชุด มีคนบอกพี่เชียร์เขาชอบพี่เลยไอ้เดี๋ยวทำอ่านประโยคนี้สิในแบบชุด
ว่า
เนี่ยพี่เชียร์เขาชอบพี่เลยไอ้เลยไอ้
พี่เชียร์เขาชอบพี่เลยไอ้ ไอ้ กลัว
ไม่น่าขอให้อ่านเลยนะคะ
<laughs>
ฝันร้ายมาก เฮ้ย นี่คุณเข้าใจด้วยเหรอคะว่าความลำบากจริงๆ มันเป็นยังไง <laughs> เห็นหน้าเลยมากเลยอ่ะ คุณเข้าใจด้วยค่ะพูดระหว่างระหว่างพูดบทป้อนไปด้วย
อิน เออ
เดี๋ยว คุณเข้าใจด้วยค่ะว่า เวลา ลำบากเนี่ยอีกอัน <laughs> มันเป็นยังไง อ๋อชูแฟนมาแตงกวามา
ฮะ
แตงกวามาแฟนมา
เมื่อวานแตงกวาก็ไป
มีคนถามพี่เชียร์จบ
ไปเหรอ
ไป
คณะอะไร
สังคมสงเคราะห์ครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ฉันหรือแกเนี่ย
ที่เชียร์เด็ก
ใช่ค่ะ ดิฉัน นักศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ค่ะ
รหัสรหัสนักศึกษา
รหัสสี่เก้าค่ะ บอกด้วยความภูมิใจ
อ๋อธรรมศาสตร์เจนนักศึกษานี่
อ้าวแล้วชุดอ่ะ
รู้สึก
ก็น่าจะใช้นิสิตป่ะ เอาเหรอเอาต่างกันด้วยเหรอ
ต่าง
เอาไม่เคยรู้เลยอ่ะจริงเหรอ
ใช่นิสิตคือมหาวิทยาลัยที่แต่ก่อน
เฮ้ย
คนที่เรียนต้องอยู่หอของมหาวิทยาลัยเป็น นิสิตจะมีจุฬามีเกษตร
อ๋อเอาเหรอ
แล้วก็มีนเรศวรมั้งถ้าจำไม่ผิดไม่ชัวร์นะครับ
เฮ้ยไม่เคย ไม่เคยรู้เลย
ใช่นิสิตกับนักศึกษาต่างกัน
จริงเหรอเฮ้ยไม่เคยรู้นี่เรื่องจริงเหรอคะเนี่ย
จริงจริงจริง
นิสิตอ๋อแสดงว่าบางบางที่ก็ใช้นิสิตเหรอ
ใช่มีแค่ไม่กี่ที่
ดิฉันเข้าใจว่าคือนึกนึกว่าคือเรื่องเดียวกัน
มีแค่ไม่กี่ที่ใช้นิสิต
ก็เห็นบางบาง
เอาแล้วทำไมเขาใช้คำว่านิสิตนักศึกษา
เห็นบางที่ใช้นิสิตนักศึกษาเออ
ไม่รู้
มันต่อเนื่องกันเลยนะนิสิต
แกมั่ว
ไม่มั่ว
นักศึกษา
ทีมมอเกษตรยั่วๆจ้ะใช่ค่ะต่างกันเออมีคนบอก
ใช่ เห็นไหมบอกแล้ว
นิสิตคืออยู่หอนักศึกษาคือไปกลางอ้าวดิฉันก็อยู่หอฉันก็ต้องเป็นนิสิตดิ
ไม่นิติคือมหาวิทยาลัยที่แต่ก่อน
มีแบบเหมือนไม่มีให้ต้องอยู่หออ่ะอ่ะใช่ปะ
อาจจะใช่น่าจะใช่แต่คือมันต่างกัน
มนใช้นิสิตมนคือ
มอนเรศวรใช่
อ๋อ นิสิตคือมีหอในธรรมศาสตร์ก็มีหอใน
อ่า
อ๋อหรือว่าแต่ว่าธรรมศาสตร์จะมีหอที่รังสิตปะใช่ไหมอาจจะเพิ่งมามีใช่ไหม
อ่าแต่ก่อนธรรมศาสตร์อยู่ที่ท่าพระจันทร์อ่าเราไม่ไม่
ใช่ปะ แล้วพอเออเออโอเค
ลองไปดูหอในที่เกษตรเด็
จุฬามีหอในเหรอ
น่าจะมี
จุฬามีหอในไหมคะ
ถ้าเกิด
จริงค่ะจุฬาเกษตรมสว
มสวคณิตเหรอ
น้องเชียร์คราวหน้าโอ้ยแม่นาย
โอ้ย
คิวโอ้ยเจ้าชายวากันดา
ใจ
นึกว่าจะ
วากันดาไฟวะ เฮ้ย วากันดาไฟวะ
ตกใจ
เขาได้ดีคิวจ้าจ้า
จ้าขับรถดี
สวัสดีครับพี่คิว
โอ้ยพี่นกสวัสดีค่ะชูครั้งหน้าไปทำบุญกันที่อุดรธานี
ไป
ไปไหม
ไป
แม่นายแม่นายอยากให้ไปพาไปวันไหนดีคะ
ๆไป
เขาไม่ได้ชวนมา
โอ้ย
อ่ะไปไปไปเอามามาไปด้วยกันไปเนาะไปทำบุญกันเนาะไปวิปัสสนากัน
พูดจาไม่ดี ต้องลงโทษ
ไปไป
ชีโต๊ด อะไรชีโต๊ด
เกลียดทักทิงผิดโหลดมากเลยอะทำไมตั้งแต่เล่นขับไฟเลยแล้วทำตัวอย่างนี้ตลอดเลยอะ
เจ๋ต้อง นะครับไปเดย์แรดมาก
เดี๋ยว character
ตัวจริง
<laughs> ไม่ผิดหวัง
เจ๋ต้องไม่เห็นหอในที่เกษตร
จุฬามีหอใน
น่ากลัว
อืม แกใช่ไหมที่น่ากลัว
หอในที่เกษตรเป็นตึกไม้สองชั้นนะบางหอ เข่ามากไม่มีแอร์ด้วย
จริงมาก มีอะไรน่ากลัวกว่าชุดอีกเหรอคะ
ไม่มีชุดอะของน่ารักของเกษตร
ไปเร็วชุดฝากเนื้อฝากตัวกับพี่นกเร็ว อุ๊ย
อืมครับ
พี่นกบอกอยากให้มามีค่าขนมให้
ไปครับ
อุ๊ยพี่ต้อมพี่ต้อมมาจากพี่ต้อมหรือเปล่า ต้อมน้ำตาลอะ
ต้อมต้อมน่ารักกันเหรอจ๊ะ
ใช่ต้อมบอกว่าคิดถึงมามา
คิดถึงเหมือนกัน ต้อม surrender แล้วยัง
อือหือ slender ถ้าว่าจะมุมข้าง เบียดคนอื่นนะคะคิดถึงจังเลยอ่ะ พี่เชียร์อายุสามสองใช่ปะครับปีนี้ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้สามสิบเอ็ดครึ่ง
หน้าตาเหมือนยี่สิบสามเลย
จริงเหรอคะ
อืม
รีวิวค่ะรีวิวรีวิวค่ะ เฮ้ยฟ้ามาฟ้ามา
ไปแล้ว
ไม่ทัน
มาแวบเดียว
ยังไม่ทันหันไปมองเลยฟ้าไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
คิดถึงเชียร์ที่สุดเอ้ยคิดถึงมากพี่จริงๆจากใจ
ต้อมต้อมตอนนี้ไปอยู่ไหนละ
ยัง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 ถ่ายอืมอืมพี่ต้อม
คิดถึง
พี่ต้อมเหมือนอยู่รายการนะเห็นเห็นเนาะใช่ไหมพี่
เหรอ
ทำละครอยู่ไหม You are don't speak English เออไม่ไปทองแล้วว่า
อิ่มแล้ว กินไหมอ่ะ
ไม่กินแล้วก็ได้
เดี๋ยวค่อยแกะก็ได้
อืม พี่ต้อมส่งหัวใจมาให้
รีวิวเป๊ปซี่ราสเบอร์รี่
อืม
อืม เออเนี่ยตลก
อันนี้คือคนน้องใช่ไหม
ฟรีแลนซ์
พี่พี่
หวังว่าจะเจอกันในกองบ้างนะพี่พี่ต้อมทำกองถ่ายอยู่ไหมอะ น้องชายรีบตอบเลยไปครับ ไปไหมชุดเอาจริงๆไปทำบุญที่อุดรกับเจ
ไปครับ
ได้เดี๋ยวไว้บอกมาแล้วกัน
อยากไปด้วย
นะคะไปไปไปโอ้ยมีคนอยากไปด้วย
อยากไปด้วย
งั้นขอเอาค่าขนมให้น้องคนนี้ดีกว่า
อยากไปด้วยอยากไปทำบุญเออใช่
พี่นก โอ้ยชื่อนกเหมือนกันเลยมาม่าหนูก็ชื่อนกพี่
ชื่อเดียวกัน
ใช่อุ้ยน้องฟ้ามา
อันนี้เจนก
น้องฟ้ามา อืมขอบคุณนะคะแล้วแบบสะบัดผมนี้คืออะไรวะชูด
เกลียดเขาว่าขอบคุณนะคะแล้วเสียงเสียงแปดอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
มีนะขอบคุณนะคะ เล่นยากว่ะ
ไม่โอเค เนี่ยเล่นยากเพราะว่าต้องเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนอ่อนโยนเล่นยาก
ขอบคุณนะคะ ไปสิ ออยวางตลาดตอนไหนคะ โอ้ยังเลยค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
อยู่ในช่วงทดลองกินเองอยู่ครับ
ใกล้แล้ว ทดลองมานานมากแล้วนะ
อืม
เฮ้ยแต่ดีจริงเว้ยทำไมรู้ป่ะวันนั้นป้าโทรมา
อืม
หลายสายมากแล้วฉันไม่รับสายปกติไลน์ก็จะโทรไลน์ก็ไม่รับไม่เป็นไรนี่โทรมาจริงๆด้วย
อืม อืม อืม
พอรับปุ๊บอุ้ยละตีไลน์ละตีไลน์อ่ะละตีไลน์
แล้วเมื่อวานโทรมาโทรไปหาก็ไม่รับไม่โทรกลับด้วย
เดี๋ยวนะ พี่นกบอกว่ามาม่าสวัสดีค่ะมาด้วยกันเลยค่ะมีค่าขนมให้ทั้งสองคนเลย
โอ้
โอ้เอ็นดูเรา ล้อเล่นเดี๋ยวพามาม่าไปทำบุญค่ะ
เอ็นดู ไปทำบุญไปทำบุญ
พี่นกน่ารักมากมะพี่นกพี่นกไม่พี่ไม่ใช่พี่นกนี่นะพี่นกในนี้นะ หุยจบแล้วละครจบแล้วเมื่อกี้ฉันจะเล่าอะไรวะ
เล่าที่ป้าโทรมาสายสายมาก
แล้วป้าก็บอกว่า
ว่า
มันดีมากเลยลูก มันดีจริงๆอะไรป้าใจเย็นอะไรเงี้ย อุ้ยฟ้าฟ้าอุ้ยจะเล่าจบไหมเนี่ย ฟ้า ฟ้ายิ้มอ่อน อุ้ยฟ้าโดนจับ ฟ้าโดนจับอุ้ยฟ้าร้องไห้
อืมดูซีรีส์ต่อละวันนี้ก็เล่าไม่จบ
อุ้ยฟ้าโดนตบอุ้ยหัวโขกอุ้ยโง่ <laughs> ฟ้าโง่ แป๊บนึงแป๊บนึงดูก่อนตื่นเต้น
<coughs>
แล้วป้าก็บอกว่าไอ้เหลืองๆอ่ะไอ้เหลืองๆที่ว่าอ๋อวีออยอ่ะป้าอะไรเงี้ย แล้วป้าก็บอกว่า เนี่ยปกตินะป้านะ นอนตื่นมานะไม่อยากกินอะไรเลยเหมือนเบื่ออาหารอ่ะแล้วเพลียอะไรเงี้ยป้าบอกเฮ้ยอันนี้มันไม่เพลียเลยเว้ยอย่างเงี้ยแล้วป้าอยากกินนั่นกินนี่เหมือนแบบเจริญอาหารขึ้นอ่ะ
อืม อืม อืม
จริงงงมากแล้วประเด็นคือโทรมาหลายสายมากจริง
แต่เมื่อวานอะโทรเราไม่รับ
โทรหาใคร
ไม่โทรกลับด้วย
ป้าเหรอ
เจเชียร์
โทรหาใคร
โทรหาเจ๋อะเมื่อวานอะ
ใครโทรหา
ชูโทรดิ
อาชุดหาเจ๊ทำไมอ่ะ
จะโทรถามว่าชาเม่อยู่ไหนไง
นั่นจริงๆไหม
เนี่ย สองทุ่มห้าสิบหก
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย อุ้ยละครจบแล้วค่ะ จะฟังเพลง อุ้ย ใช่เธอไหม อุ้ยอ่อนโยนอ่ะ
ดูแล้วจะกระจี้
จักรจี้อะไรที่ฉันเป็นคนดีใช่ไหม ที่น้องฟ้าอ่อนโยนมาก แป๊บนึงนะคะขอดูตอนที่เป็นจบแป๊บนึง สนุกมากใช่ไหมชุด ซีนนี้ดีอ่ะชอบซีนนี้ ซีนี้ ซีนี้ร้องไห้หนักมาก โอ๊ยร้องไห้อีกแล้วฟ้าฟ้าร้องไห้ ยกยกนิ้วยกนิ้วโป้งเหรอจ๊ะเนี่ยเยี่ยมใช่ไหมจ๊ะ
ไม่นี่แกขี้มูกอยู่
อ๋อ
เมื่อกี้มันเหมือนแกขี้มูกอ่ะ
อืม
ดูดิ
อืม เย้ตอนแรกจบแล้ว กราบขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะที่ดูละครเรื่องนี้ของเชียร์ในตอนแรกนะคะ หวังว่าคงจะถูกใจมากๆนะคะ เย้ดีใจดีใจดีใจขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะที่ดูปมรักสลับหัวใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ มาดูต่อเนาะ ไปละไปละ ขอบคุณนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ดีใจมากดีใจมากเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าเย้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  เย้ ดีใจดีใจดีใจ ดีใจพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนจากโหมดคนอ่อนโยนไปเป็นคน ที่แตกต่างนะฮะ พรุ่งนี้ถ่ายหลักลำเส้นครับผม กี่นาทีแล้วเนี่ยไลฟ์ ยี่สิบนาทีแล้วเหรอโอ้ มีใครอยากถามอะไรไหมคะอ่ะให้ก่อนไปก่อนไป ก็ได้ไร้สาระมาเยอะมาก อะไรอ่ะ คู่กับใคร เอ่อถ้าเป็นเรื่องรักล้ำเส้นนะคะก็คือจะเป็น Club Friday สิบเอ็ดชุดล่าสุดนะคะที่จะ แถลงข่าว วันที่หนึ่งนี้นะคะ เล่นกับน้องอินดี้แล้วก็พี่นีโน่แล้วก็พี่แอนซิเรียมค่ะ
แอนซีเรียม
เชียร์เล่นเป็น เป็นแฟนอินดี้ค่ะ <laughs> แถลงว่า พี่ดริวตัวหอมไหมดิวอลิสลาหรือดิวไหนคะ
ดิวอริสรา
ไม่รู้ค่ะว่าใครตัวหอมไหมแต่เชียร์ตัวหอมเน่ อะไรอ่ะทวิตว่าอยากขาแบบน้องฟ้าให้ทายมีฟินมีคนมาสอบถามด้วยจริงเหรอคะโอ้ขอบคุณค่ะ วันที่หนึ่งเจอปืนอืมเจอกันเหรออืมเล่นมุกนะเนี่ย
ชื่อปืน
<laughs> ทานหรือฟ้าร้ายกว่ากันอู้ ทาน จริงๆเป็นคนดีทั้งคู่นะคะ ฟ้าก็เป็นคนดีค่ะทานก็
เป็นไงบ้างเฮีย ดีขึ้นไหมครับ
มันก็ยังมึนๆอยู่นะ
อะไรต่อ อะไรต่อ วันที่หนึ่งมีตัวอย่างละครไหม โอ้ยไม่รู้เลยค่ะ จริงๆ เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ มันยังถ่ายไปไม่เยอะมากค่ะ คิดว่าไม่น่าจะมีนะคะ คิดว่านะคะ อืม ฟ้ารักใคร ฟ้ารักพ่อ ฟ้ารักพ่อค่ะ ช่องวันเล่นกับใคร อืม อินไซต์สุดๆนะฮะ เอ่อ ช่องวันเดี๋ยว รายละเอียดยังอยู่ในช่วงการพูดคุยนะคะ รักล้ำเส้นเรื่องที่เท่าไหร่ เรื่องที่สองค่ะ เรื่องพี่นุ่นกับพี่ซีคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองค่ะ อะไรอีกจ๊ะ พี่เกิดปีกระต่ายหรือเปล่า ใช่ค่ะ เกิดปีเถาะค่ะ ฟ้ารักใคร เอ้ย ฟ้ารักพ่อแล้วเชียร์รักใคร เชียร์รักฟ้า อย่าดูนักฆ่าสาว โอ้
เออคิวลิสอะ
ไม่รู้ออกเมื่อไหร่เลยค่ะ The Kill List เนี่ยงงมาก
ออกเมื่อไหร่วะ
ยังไม่รู้ออกเมื่อไหร่ อยากให้ดูเหมือนกันค่ะ เออ โอ้ใช่ ต้องชนกับน้องฟ้า มีสิทธิ์มากเลยค่ะ มีสิทธิ์มากๆเลยจริงๆ ละครน่าจะชนกัน หนูละคร อืม ใครฆ่าเตชิต คุณน้องคะ คุณน้องไม่ควรจะถามคำถามนี้ คุณน้องควรจะดูละครนะคะ <laughs> ลองดูค่ะ ลองติดตามดูก่อนค่ะ พ่ออยากรับเล่นละครแนวแอคชั่นกับแม่ โอ้ จริงเหรอจ๊ะ อยากเล่นมากเลยจ้ะ อยากเตะต่อยใส่มากเลยจ้ะ <laughs> เต้นกับพี่พิมพ์อีกเมื่อไหร่ โอ้ ช่วงนี้คง คงยากเลยค่ะ เชียร์กับน้อง ว่างไม่ตรงกันเลยค่ะ และเชียร์ก็เร่งถ่ายละครด้วยค่ะ อะไรอีกอะ มัน มันอ่านไม่ทันเลยอะ โอ้ย <laughs> หนูชอบละครสาวน้อยร้อยมอของพี่โอ้ขอบคุณจ้า รีรันอยู่มั้งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ เออ ขนมญี่ปุ่นอร่อยไหมจะได้ซื้อไปอีก อร่อยมาก อร่อยจริงๆ thank you มาก ชอบมาก อร่อยจริงๆ อร่อยเลยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ อร่อยมาก เอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อ โอ้โห you Korean Nope I'm หมวย Please search that word. What does it mean? หมวย อะไรอ่ะ I am say my name is my Iran. Shani, so you're so beautiful girl and cute. Thank you. โอ้ย อยากให้แม่เตะพ่อ อุ้ยอยากมากเลยค่ะ จริง เออต่างชาติเยอะอะ ดีใจจังได้อะไรตามเชียร์แล้ว ดีใจด้วยครับ อย่าอ่านข้ามสิแม่ ไม่ได้จะอ่านข้ามมันไปเร็วมากเลยจ้ะลูก เซรั่มองุ่นที่ถูกต้องทาอย่างไร เอ่อตัวซีน่าเหรอคะ ก็ทาเช้ากับก่อนนอนนะคะ แค่นั้นเลย ทิ้งพี่เวียมาหาแม่เลยนะวันนี้ โอ้ยขอบคุณนะคะ อย่าลืมกลับไปหาพี่เวียด้วยนะคะ <laughs> พัชระมนตราใช่ไหม อืม มีภาษาลาวด้วยอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ มันไปเร็วมากอ่านไม่ทันอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ขออนุญาตนะคะ อ่านไม่ทันจริงๆแล้ว แม่เห็นหนูไหมเห็นค่ะ อืมพันแปดละ อืม โอ้โห พี่หมอเอกมา พี่หมอ สวัสดีค่ะ ทำไมหนูไม่เห็นพี่หมออ่ะ มัน มันไปเร็วมากจริงๆนะเนี่ย นี่ถ่ายรูปซะหน่อย อะไรนะ โอ้ย ไปไวเด้อ พ่อชอบเห็นหนูไหม เชียร์ขับ Official ไม่เห็นได้ไหม รอคอ โอ้ย อะไรนะ พี่หมอบอกอย่าลืมนัดเดท อะอะไรอ่ะ โอ้ยมันไปไวมาก ฉันปวดหัวมากตอนนี้ เออเออเออ slow ละ ข้อความเริ่ม slow ละ ดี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  เฮ้ย สี่ทุ่มละ ไปดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวไปแล้วดีกว่า แต่ว่าฝากดูปมรัก สลับหัวใจพรุ่งนี้ด้วยนะคะ สองทุ่มสิบห้านะคะ เจอกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณมาก พี่หมออยู่กับพี่กึ้ง อ๋อ หืม ใครยุ่งกันแน่คะพี่หมอฝากบอกเลยค่ะ ใครยุ่งกันแน่ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นไปไหน
อ่าเพิ่งเข้ามาโซฟี่ <laughs> ก็เข้ามาอะไรตอนนี้เราจะไปแล้ว <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายละครต่อเหนื่อยมากช่วงนี้ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ พรุ่งนี้เจอกันปมรักนะจ๊ะ บ๊ายบาย